เรามีลูกมีหลานสอนมันเสียมั่ง สอนอย่าให้มันโง่งมงายเด็กมันไปคบเพื่อนเพื่อนไปสักมันไปสักกับเขามั่ง แสดงว่าเอาความโง่มาไหว้กับเนื้อกับตัวเอาสิ่งไม่ถูกต้องมาไหว้กับเนื้อกับตัวสอนมันเสียใหม่เวลานี้อย่าให้ไปเที่ยวสักอะไรต่างๆพวกอาจารย์สักก็อยากสักเอาลูกศิษย์ไม่ใช่เรื่องอะไรหาพรรคหาพวกนะไม่ได้จ่ายอะไรหรอก หาพรรคหาพวกที่จังหวัดสุโขทัยครั้งหนึ่งฉันพามาไปเทศที่นั่น เขามีโจรกลุ่มใหญ่ขึ้น ที่ตำบลทุ่งยางป่ากุมเกาะมีโจรใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้นชื่อเฉลิมยูปานนท์ แก ออกอุบายปราบโจรนะคือแกไปพักตามวัด เวลาพักแกดับไฟหมดที่แกพักแกไม่ตามไฟเลย แล้วคนมาหาชาวบ้านมาหาไฟสว่างมันไม่กล้ามาคนจะเห็นเนี่ยว่าคนนั้นมาหาผู้ว่าคงจะมาเล่าเรื่องโจรผู้ร้ายฟังเดี๋ยวก็ถูกทำร้ายเพราะฉะนั้นแกดับไฟหมดในบริเวณนั้นและแกนั่งอยู่แต่แกเดินอยู่แต่นั้นคนก็แอบมาหามาเล่าให้ฟังเวลานี้โจรอยู่ที่นั่นที่นี่แกยกตำรวจไปปราบได้เลยด้วยวิธีการอย่างนี้ปราบได้หมด ไอ้กลุ่มโจรคนนั้นเด็กหนุ่มทั้งนั้นเด็กหนุ่มๆเขาจับไปไว้ในคุกอาตมาไปเทศนัดกับพัสดีเรือนจำไว้ว่าไอ้โจรหนุ่มๆบ้านทุ่งยางเอามาไว้ข้างหน้า คือว่าเทศแล้วจะได้ถามมันง่ายหน่อยเอามาไว้ข้างหน้าเอามาก็เทศไปว่าไปว่าไปมันร้องนะ ไอ้เสือร้องไห้ ร้องไห้น้ำตาไหล ร้องก้มหน้าพอเทศจบแล้วทำไมบอกร้องทำไมเธอเสียใจอะไร ผมเสียใจว่ามันผิดไปเสียแล้วว่างั้นอ่าดีดีผิดเสียใจว่าผิดนี่นับว่าดีมากเราจะได้กลับใจเป็นคนถูกต่อไป แล้วมันผิดอย่างไร มันไปคบกับอาจารย์เขมรองค์หนึ่งเขาคนหนึ่งเขาเป็นกฤหัสถ์ แล้วก็สักลงเลขเสกยันสักกระหม่อมเอายาน้ำมันทาเนื้อทาตัว บอกว่านี่แหละอยู่ยงคงกระพันแล้วฟันไม่เข้าแล้วอะไรต่ออะไรนะแล้วก็ลองฟันกันนะเอามีดทื่อๆมาฟันมันก็ไม่เข้านะดิวิธีฟันเทคนิคก็มีอาจารย์ฟันเองไงยกสูงนะแต่เวลาลงค่อยๆมันก็ชกกันในภาพยนตร์นะถ้าชกถูกมันก็หน้าบวมไปตามๆกันมันไม่ชกถูกกันมันดูในหนังแล้วว่าเปรี้ยงเข้าไปแล้วนะเวลาชกกันเราเห็นว่าถูกทุกทีความจริงมันไม่ถูกไม่ได้ถูกหน้าแล้วเป็นเทคนิคการชกอันนี้ฟันก็เหมือนกันยกสูงแต่ฟันค่อยๆแล้วมีดมันทื่อๆมันก็ไม่เข้าอ่ะอ่ามันก็เชื่อนะเชื่อรวมพวกรวมหมู่กันพอได้หมู่มากอาจารย์ก็สั่งลูกน้องไปเที่ยวปล้นในทีนี้กลายเป็นแก้งเสือขึ้นมาตอนนี้สุดทางการต้องไปปราบนี่ก็เพราะว่าคบอาจารย์ชั่วพวกมิจฉาทิฏฐินะมีความเชื่องมงาย ในเรื่องคาถาอาคมเครื่องรางของขลังเป็นไปอย่างนั้นที่จังหวัดหนองคาย เมื่อวันก่อนนี่ไปก็อาจารย์ตั้งตัวเป็นผีบุญนะโอ้คนมาอยู่แล้วก็ปั้นรูปเลอะเทอะเต็มไปทั้งบริเวณไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรถูกจับไปอยู่ในคุกเวลานี้ถามพวกนั้นที่มาหามาสู่ก็มาด้วยความรู้ทั้งนั้นไม่รู้อะไรมายอมตัวเป็นศิษย์เพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้พูดคนเหล่านั้นนะเจ้าคณะจังหวัดไปด้วยบอกว่าเนี่ย เจ้าคุณคิดให้ดีนะถ้าเราบกพร่องมาก ไม่สอนคนให้ฉลาด ไม่สอนคนให้รู้เข้าใจพระพุทธศาสนาถ้ามีผีบุญเกิดขึ้นมีผู้ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นอ้างตนว่าในนามพุทธศาสนาเช่นว่า พวกอาจารย์ไอ้พวกสำนักเนี่ยสำนักปู่สวรรค์สำนักนั่นสำนักนี่เนี่ยมันก็อ้างในนามพุทธศาสนาซึ่งความจริงมันไม่ใช่ แต่ชาวบ้านไม่รู้ไม่เข้าใจก็หลงไหลมัวเมาไปทำบุญสุนทานหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านมากมายก่ายกองจากความรู้ของประชาชนถ้าเราไม่ตื่นตัว ไม่มองเห็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นและทำลายสัจธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่สั่งสอนแก้ไขปัญหาเหล่านี้กับประชาชนไม่เกิดความรู้ความเข้าใจ คนก็ไปหลงไหลมัวเมาในสิ่งเหล่านั้น ว่าจะได้นั่นจะได้นี่จะสำเร็จนั่นจะสำเร็จนี่อะไรต่างๆนี่คืออันตรายที่มีอยู่ทั่วไปชาวบ้านทำก็มีพระทำเสียเองก็มีเพราะประวัติพระขาดการศึกษาไม่มีปัญญาในพระพุทธศาสนาเรียนนิดๆหน่อยๆนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเรียนเผินๆแต่เรียนไม่ลึกซึ้งจึงไม่รู้ว่าพุทธศาสนาที่แท้เป็นอย่างไรคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกเป็นอย่างไรไม่เข้าใจ ติดอาจารย์วัดไหนเคยทำอะไรลูกศิษย์ก็เคยทำอย่างนั้นต่อไปโยมสังเกตนี่วัดไหนสมภารเป็นหมอดูลูกศิษย์เป็นหมอดูหมดเป็นหมอดูกันไปหมดทุกวัดวัดไหนมีชื่อทางหมอดูลูกศิษย์เป็นหมอดูวัดไหนอาจารย์เป็นผู้ขลัง อยู่ยงคงกระพันทำอะไรแปลกแปลกแปลกลูกศิษย์ก็เป็นอย่างนั้นมีชื่อเช่นวัดมะขามเฒ่าอาจารย์หลวงพ่อมะขามเฒ่าก็ทำกันมาอย่างนั้นอย่างนั้นตลอดเวลาวัดนั่นวัดนี้ในกรุงเทพนี่ก็เยอะ อาจารย์เป็นอย่างใดลูกศิษย์เป็นอย่างนั้น คือว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เจริญด้วยลาภด้วยสักการะคนยังมาหาอยู่ยังเอาของมาให้ฉันเอาเงินมาให้แต่ว่าไม่ละอายใจไม่ละอายว่าไอ้นี่มาอย่างไรเงินเหล่านี้มาจากอะไร มาจากความโง่ของคน หรือมาจากความฉลาดมาเพื่อบุญหรือมาเพื่ออะไรไม่ได้คิดไม่นึกละอายแก่ใจในเรื่องอย่างนั้นก็ยินดีในลาภในสักการะนั้นที่ตนจะพึงมีพึงได้จากสิ่งเหล่านั้นทำกันไปอย่างนั้นบางวัดนี่เรียกว่าวางแผนหลอกประชาชนยิ่งใหญ่เลยทีเดียวหลอกทำพิธีใหญ่โตมโหฬารให้ดูมันแปลกๆคึกครื้นด้วยประการต่างๆก็ดึงคนประเภทอย่างนั้นเข้ามา ได้คนประเภทที่ปัญญาอ่อนว่างั้นเถอะเข้ามานับถือปัญญาอ่อนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนได้การศึกษานะ บางคนก็ได้ปริญญาสำเร็จมหาวิทยาลัยเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่เป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกันแต่ก็ยังโง่อยู่เพราะไม่เข้าวัดที่ถูกต้องไปเที่ยวหลงไหลอาจารย์ผังฝังอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ต้องการแต่อะไรน้ำมนต์น้ำพรพระเครื่องรางของขลังเอามาช่วยตัวให้พ้นไป ไม่เข้าหาธรรมะ นับถือศาสนาแต่ไม่เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไปเชื่อไอ้สิ่งเหลวไหลอย่างนั้นไปกันมากบางคนก็เป็นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์สมบัติแต่ไม่ศึกษาเรื่องพุทธศาสนาให้เข้าใจก็ถูกพระเหล่านี้เข้าไปใกล้ยุให้ทำอย่างนั้นยุให้ทำอย่างนี้เป็นเรื่องเหลวไหลส่งเสริมสิ่งชั่วร้าย มีเคราะห์มีอะไรขึ้นให้ไปสะเดาะเคราะห์ให้ไปปั้นศิวลิงไหว้เต็มวัดเต็มวาเหมือนกับที่เมืองไปแปดริ้วที่เขาลงข่าวอันนี้นี่คือความเขลาดึงคนไปในทางเขลาไม่ดึงคนเข้าหาธรรมะ ไม่ดึงคนให้ฉลาดพระศาสนาจะไปได้อย่างไรอันนี้น่ากลัวอาตมารำคาญไอ้สิ่งเหล่านี้เห็นแล้วมันทนไม่ค่อยได้ มันจะพูดจาไปทางวิทยุบ้างอะไรบ้าง แต่วิทยุพูดแรงนักก็ไม่ได้ก็พวกโง่ๆมันยังใหญ่อยู่หลายคนเหมือนกันในวิทยุ ลาดตาเสียทีบอกอ้าวแต่คุณจะได้แล้วเลยก็ไม่ได้พูดกันต่อไปเออมันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไหนเราพูดให้คนฉลาดกลับไม่ชอบที่ทางถูกกลับไม่ชอบแต่ทางหลงทางผิดแล้วก็เอากันไปต่างๆนานามีเป็นอย่างนี้